ผู้หญิงทุกคนเนี่ยอยากจะต้องมีแหวนเพชรสักวงหนึ่งเนาะในชีวิต เมื่อก่อนเราก็จะนิยมใช้ไม่ว่าจะเป็นเพชรไม่ว่าจะเป็นพลอยต้องใช้ของแท้ของจากธรรมชาติทำไมเราถึงจะต้องไปใช้เครื่องประดับหรือว่าอัญมณีที่กระบวนการกว่าที่จะได้มาเนี่ยค่ะมันมีการปลดปล่อยคาร์บอนมันมีการสร้างมลพิษมลภาวะให้กับโลกของเราเครื่องประดับที่มันถูกสร้างขึ้นในห้องแลบก็อาจจะตอบโจทย์เขาก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยน
ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าเพชรสังเคราะห์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ World Trend by KU นะคะ จะพาทุกท่านไปสำรวจโลกของความหรูหรากันค่ะ เมื่อพูดถึงความหรูหรานะคะ เพชรก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ มุมมองที่มีต่อการซื้อเพชรเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ผู้คนให้ความสำคัญกับเรื่องของจริยธรรมและความยั่งยืนของโลกนะคะ จากเมื่อก่อนเวลาเราพูดถึงเพชร เราคิดว่าจะต้องขุดเพชรแท้เท่านั้นที่เป็นตัวแทนของความรักที่บริสุทธิ์ แต่ปัจจุบันนี้นะคะ มีผู้บริโภคอีกมากมายเลย มองว่าเพชรอาจจะไม่จำเป็นต้องขุดเสมอไปก็ได้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ค่ะ ว่าเพชรที่ดีจริงๆจำเป็นต้องขุดหรือเปล่า และวันนี้นะคะ เราได้รับเกียรติจากแขกรับเชิญสาวสวยนะคะ ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายบริการวิชาการคณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ ขอต้อนรับรองศาสตราจารย์ ดร.สมฤดี สักการเวชค่ะ อาจารย์เต้ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์เอมี่ค่ะ
อาจารย์คะ ปัจจุบันนี้ค่ะ คนรุ่นใหม่อะค่ะ มองเพชรแท้แตกต่างไปจากเดิมมากเลย
ค่ะ
คือเมื่อก่อนเนี่ยอย่างรุ่นเราเนาะ รุ่นเรา
รุ่นเรา
เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพชรเนี่ยมันจะต้องมาจากเหมือง
ค่ะ
เราต้องขุดใช่ไหมคะแต่ยุคนี้ผู้บริโภคยุคใหม่ๆเนี่ยโดยเฉพาะเจเนอเรชันใหม่ๆเนี่ยเขามองว่าไม่จำเป็นเลยอะเพชรสังเคราะห์ก็สวยเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์คิดว่าทำไมคนรุ่นใหม่ถึงมีมุมมองแบบนี้คะ
ค่ะต้องย้อนกลับไปถึงเมื่อก่อนที่เป็นคนรุ่นเรา เราคิดว่าผู้หญิงทุกคนเนี่ยอยากจะต้องมีแหวนเพชรสักวงหนึ่งเนาะในชีวิต เมื่อก่อนเราก็จะนิยมใช้ถ้าไม่ว่าจะเป็นเพชรไม่ว่าจะเป็นพลอย เราต้องใช้ของแท้ของจากธรรมชาติ เพราะว่ามันบ่งบอกถึงความหายากมีมูลค่า ถ้าเผื่อว่าอะไรที่หาได้ง่ายๆ เดี๋ยวคนอื่นก็มีเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูไม่ unique เลย แต่พอเทรนด์ปัจจุบันเรารู้สึกว่าการใช้เครื่องประดับอาจจะไม่ได้เป็นปัจจัยสำคัญในชีวิต
ค่ะ
ไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไร แต่ว่ามันดีต่อใจ ได้ใช้เครื่องประดับก็ดีต่อใจ แต่คราวนี้เทรนด์รักโลกก็มา ทำไมเราถึงจะต้องไปใช้เครื่องประดับหรือว่าอัญมณีที่กระบวนการกว่าที่จะได้มาเนี่ยค่ะ มันมีการปลดปล่อยคาร์บอน มันมีการสร้างมลพิษมลภาวะให้กับโลกของเรา พอเทรนด์รักโลกมาเครื่องประดับที่มันถูกสร้างขึ้นในห้องแลบก็อาจจะตอบโจทย์ เขาก็เลยอาจจะมีการเปลี่ยน เทรนด์กันนิดนึงค่ะ
ซึ่งอันนี้เราเรียกว่าเพชรสังเคราะห์ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ
เราก็เห็นได้เลยว่าตอนนี้ความนิยมในเพชรสังเคราะห์เนี่ยเพิ่มขึ้นมากเลย อยากให้อาจารย์เล่าความแตกต่างระหว่างเพชรแท้กับเพชรสังเคราะห์ทั้งในมุมของความสวยงาม หรือในมุมของคุณค่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะได้ค่ะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเมื่อสมัยก่อน เรามีเพชรแท้กับเพชรเลียนแบบ เพชรเลียนแบบก็คืออาจจะเช่นเพชรรัสเซียที่เราอาจจะใช่ไหมคะเพชรรัสเซียเอามาทำเครื่องประดับที่ราคาไม่แรงมาก
เคยได้ยินบ่อยๆค่ะ
costume jewelry ที่สามารถเปลี่ยนได้บ่อยๆ พอเป็นยุคปัจจุบันนี้วิวัฒนาการเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ ช่วยให้เราสามารถจำลองสภาวะการเกิดของเพชรตามธรรมชาติ ซึ่งเพชรตามธรรมชาติเนี่ยเกิดระดับลึกมากๆเลยใต้เปลือกโลก แล้วก็ค่อยถูกพาขึ้นมาด้วยกระบวนการทางธรณีวิทยา จะต้องมีการเปิดหน้าเหมือง มีการขุดการระเบิด คัดแยกเอาเพชรมาเจียระไนทำตัวเรือนเครื่องประดับ กระบวนการเหล่านี้ค่ะ ยุคปัจจุบันเรามองว่ากว่าที่จะเอามันขึ้นมาได้เนี่ยมันมีการปลดปล่อยคาร์บอนสู่บรรยากาศของโลกมากมายทำลายสิ่งแวดล้อม
ทำลายสิ่งแวดล้อม
สภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปเลย หลังจากที่ทำเหมืองแล้ว ถ้าเผื่อว่าไม่มีการปรับปรุงพื้นที่ให้กลับมาสภาพเดิมซึ่งมันคงเป็นไปไม่ได้ว่าจะกลับมาสภาพเหมือนเดิม
ค่ะ
มันก็อาจจะต้องมีการปรับปรุงอะไรให้มันดีขึ้นกว่าทิ้งร้างเฉยๆ แล้วกว่าที่จะได้เพชรมาสักเม็ดหนึ่งกระบวนการทางธรณีวิทยาเองใช้เวลาแสนนานเลย
ค่ะ
คนปัจจุบันมองว่า เรารู้นี่ว่ามันเทคโนโลยีในการสร้างขึ้นมา กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เป็นยังไง เราก็เลยจำลองสภาวะ อุณหภูมิสูง ความร้อนสูงใต้เปลือกโลกเรามาทำในห้องแลบละกัน แล้วก็อาจจะมีสารตั้งต้นที่ทำนองว่าถ้าเป็นเพชรธรรมชาติองค์ประกอบทางเคมีคือคาร์บอน เพราะฉะนั้นเพชรสังเคราะห์เราก็ใช้คาร์บอนเหมือนกัน ใช้อุณหภูมิสูง ความดันสูงเพื่อสร้างให้มันเกิดเป็นผลึกขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็นำมาใช้ คราวนี้ก็ไม่ต้องมีการขุด ไม่ต้องมีการเจาะ ไม่ต้องมีการระเบิดแล้ว ผลิตในห้องแลบควบคุมสภาวะได้ เอามาเจียระไนใช้ทำเครื่องประดับได้เหมือนกันค่ะ
ไม่ปลดปล่อยคาร์บอนด้วยเพราะว่าอยู่ในห้องแลบคุมได้ใช่ไหมคะ
ไม่ปลดปล่อยคาร์บอน ค่ะก็อาจจะคาร์บอนที่เกิดในกระบวนการก็อาจจะน้อยลง
ค่ะคราวนี้ค่ะถ้าเกิดมองด้วยตาค่ะอาจารย์ต่างไหมคะ
มองด้วยตาเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามีความแตกต่างนะคะ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงเพชรสังเคราะห์หรือว่า
ค่ะ
lab grown diamond ก็คือเพชรที่สร้างในห้องแลบ
ค่ะ ค่ะ
กับเพชรธรรมชาติมองด้วยตาแล้วก็ไม่ได้มีความต่างแต่ถ้าเผื่อว่าจะไปเทียบกับในอดีตที่เป็นเพชรเลียนแบบอะไรอย่างนั้นอาจจะมีความแตกต่าง
ค่ะ ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญคนที่ใช้เพชรบ่อยๆ หรือว่าผู้ประกอบการเจ้าของร้านเพชรอะไรเงี้ยมองเพชรรัสเซียกับเพชรธรรมชาติเนี้ยรู้เลยว่าไม่ใช่
อืมแต่นี้มองไม่รู้เลยเหรอคะ
อันนี้มองด้วยตาก็อาจจะเหมือนกันแหละค่ะ อาจจะต้องใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่มาเป็นตัวตรวจสอบพิสูจน์
อืม ถ้าเกิดตอนเราเด็กๆเนาะเวลาเราไปร้านเพชรนะคะอาจารย์ที่ร้านเนี่ยเขาก็จะมีกล้องส่องๆใช่ไหมเขาจะดูเอ๊ะอันเนี้ยเพชรเลียนแบบเพชรเลียนแบบคือเพชรรัสเซียอะไรกลุ่มนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะเพชรโมอีสเพชรรัสเซีย หรือแม้แต่แร่อื่นๆที่มีลักษณะใสไม่มีสีเอามาเจียระไนเลียนแบบเพชรเราก็ถือว่าเป็นกลุ่ม
ค่ะ อ๋อ เพชรเลียนแบบมองด้วยตาเปล่าเนี่ยรู้
เป็นเพชรเลียนแบบ บางชนิดมีความแตกต่างที่ประกายความแวววาวก็บ่งบอกแล้วค่ะ
แล้วคราวนี้เพชรสังเคราะห์อันเนี้ยมองด้วยกล้องที่เวลาเราไปร้านเพชรอะค่ะไม่รู้ใช่ไหมคะ
ต้องบอกก่อนว่าเมื่อก่อนที่เราใช้กล้องดูเราดูลักษณะมลทินภายใน
โอเค
ซึ่งเพชรธรรมชาติก็อาจจะมีมลทินผลึกแร่หรือมลทินอะไรที่บ่งบอกความเป็นธรรมชาติ
อืม
เพชรเลียนแบบอื่นๆก็เช่นเดียวกันก็อาจจะมีลักษณะเฉพาะบางตัวที่ช่วยในการตัดสินใจเพชรสังเคราะห์ก็อาจจะมีลักษณะมลทินปรากฏบางอย่างภายในที่อาจจะบ่งบอกหรืออาจจะไม่เห็นก็ได้เพราะว่าเวลาผลิตขึ้นมานะคะแล้วพอเราเอามาเจียระไนเนี่ยมันก็ส่วนที่เป็นมลทินเป็นอะไรก็อาจจะถูกตัดออกไปอาจจะแบบใสสวยไม่เห็นอะไร
ค่ะ อืม
ตาเฉยๆก็อาจจะยากนิดนึงต้องใช้ความชำนาญมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยต้องใช้การตรวจสอบในห้องแลบ
อืม ก็คือว่าถ้าเกิดอยากจะเช็คว่าเป็นเพชรแท้ไหมสมมติได้ของขวัญจากแฟนหนุ่มมาอยากรู้ว่าเป็นเพชรแท้ไหมต้องเอาเข้าห้องปฏิบัติการในการตรวจสอบใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าข้อดีนิดนึงตรงที่ปัจจุบันนี้ผู้ประกอบการหรือว่าผู้ผลิตเพชรสังเคราะห์เนี่ยเขาก็ไม่ได้ปกปิดนะคะไม่ได้ปกปิดข้อมูลเขาก็ขายเพชรสังเคราะห์
อืม อืม
เราผู้บริโภคก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกซื้อตามความชอบใจเลยว่าฉัน happy กับ เพชรสังเคราะห์หรือว่า lab grown diamond ค่ะ
อืม เพชรสังเคราะห์เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Grown Diamond โอเค
ค่ะเป็น lab grown ก็คือโตในแลบค่ะ
lab grown โอเคโตโดยธรรมชาติ
ฉัน happy กับสิ่งนี้ใช่
grown natural กับ grown โอเค่คราวนี้อยากทราบค่ะว่าเพชรจากธรรมชาติกับเพชรสังเคราะห์ราคาต่างกันเยอะไหมคะ
ใช ราคาค่อนข้างต่างกันมาก
อืม
จนผู้บริโภคเองเนี่ยสามารถตัดสินใจได้เลยอย่างที่บอกว่าเราสามารถตัดสินใจเลยว่าเราจะใช้แบบไหนเพราะว่าด้วยราคาเองก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจเราเข้าถึงเพชรสังเคราะห์ได้ง่ายด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็ดีกับคนที่ชอบเปลี่ยนแบบบ่อยๆเนาะ
อืมใส่เป็นแฟชั่นอืม
ใช่ใส่เป็นแฟชั่นจะบอกว่าหายก็ไม่เสียดายก็ไม่ได้เนาะก็เสียดายทั้งนั้นแหละอะไร
ราคาก็สูงอยู่ใช่ไหมคะราคาก็ใช้ได้อยู่
ใช่ค่ะเพียงแต่ว่าเมื่อเทียบกับเพชรธรรมชาติแล้วเราก็ทราบนะคะว่าเพชรธรรมชาติราคาก็ขึ้นอยู่กับน้ำหนักกะรัตด้วยแล้วก็คุณภาพความใสการเจียระไนสีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นส่วนประกอบที่มีผลกับราคาเช่นเดียวกันเพชรสังเคราะห์ก็เป็นเช่นนั้นเพียงแต่ว่าด้วยราคาที่ต่ำกว่ามากก็จะทำให้เราเข้าถึงได้ง่ายกว่าค่ะ
น้ำอืมแล้วก็ความใส คราวเนี้ยคือในการแบ่งเกรดของเพชรธรรมชาติอะค่ะเพชรธรรมชาติเขาจะแบ่งเกรดเป็นน้ำระดับ
สี D E F G R หรือว่าน้ำ 90น้ำ 95ค่ะ
อาใช่ D E F G อะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้ ในเพชรสังเคราะห์มีการแบ่งแบบนี้ไหมคะ
แบ่งค่ะเช่นเดียวกันแล้วก็จัดเกรดเช่นเดียวกันแล้วก็
เหมือนกันเลยเหรอคะ
คุณภาพความสะอาด VVS VSSI เช่นเดียวกันค่ะ
อาจารย์คะตอนนี้แบรนด์ใหญ่ๆไม่ว่าจะเป็น Pandora Chanel เริ่มให้ความสำคัญกับการใช้เพชรสังเคราะห์ในการทำจิวเวลรี่ของแบรนด์มากขึ้น
ค่ะ
อาจารย์คิดเห็นยังไงคะกับเรื่องนี้
ค่ะก็ดีค่ะอย่างที่เรียนให้ทราบตั้งแต่แรกว่าเทรนด์รักโลกกำลังมาเพราะฉะนั้นแบรนด์ใหญ่ๆก็ให้ความสำคัญกับเทรนด์รักโลกเหมือนกันแล้วก็อีกหน่อยหลายๆสินค้า รวมถึงสินค้าอัญมณีเครื่องประดับเองเราก็อาจจะต้องมีการระบุว่าสินค้าชิ้นนี้มี carbon footprint เท่าไหร่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเป็นการผลิตสินค้าเข้ามาให้ผู้บริโภคมีทางเลือก ค่ะ
จะเห็นได้เลยนะคะว่าจากที่คุยกับอาจารย์เนี่ยคนรุ่นใหม่เนี่ยเปลี่ยนไปจากรุ่นพวกเราเนี่ยรู้สึกว่าการได้รับเพชรเป็นของขวัญเนี่ยถ้าเป็นเพชรแท้ที่ขุดมาจากธรรมชาติเนี่ยมันคือการไปสรรหาหนึ่งเดียวมาให้เราแต่ยุคนี้เหมือนกับเขารู้สึกว่าแค่คุณให้แต่อยู่ที่ใจคนให้
ค่ะใช่
ไม่ว่าจะเป็นเพชรสังเคราะห์หรืออะไรก็ได้เขาก็รู้สึกดีแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะค่ะ ใช่ทุกอย่างก็มีความหมายในตัวเองอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยจากที่ฟังมาค่ะอาจารย์เพชรเนี่ยก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่บริสุทธิ์อยู่ใช่ไหมคะเพียงแต่เปลี่ยนรูปแบบไปเพราะว่าเพชรแท้เนี่ยอาจจะหายากขึ้นแล้วก็กระบวนการได้มาซึ่งเพชรแท้เนี่ยมันไปรบกวนสิ่งแวดล้อม
ค่ะ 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 ค่ะ
รบกวนในเรื่องของธรณีวิทยาของโลกใช่ไหมคะดังนั้นการเปลี่ยนมาใช้เพชรสังเคราะห์อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งของคนรุ่นใหม่นี้ใช่ไหมคะ
ใช่เต้มองว่าเป็นทางเลือกหนึ่ง ใช่ค่ะ
คราวนี้อยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรนิดนึงสำหรับคนที่สนใจ
ค่ะ
อยากที่จะซื้อเพชรสังเคราะห์มาเป็นเครื่องประดับหรืออาจจะเป็นของขวัญหรือบางคนอาจจะเลือกเพชรสังเคราะห์แทนแหวนแต่งงานของตัวเองก็ได้จะมีวิธีในการเลือกเพชรสังเคราะห์อย่างไรคะที่จะได้เพชรสังเคราะห์ที่มีคุณภาพดีจริงๆมั่นใจได้ว่าเป็นเพชรสังเคราะห์จริงๆ
ค่ะ ค่ะ ก็โดยปกติแล้วอะค่ะถ้าเราซื้อเพชรร้านที่ขายเพชรเนี่ยค่ะเขาก็จะมีใบรับรองอยู่แล้วขึ้นอยู่กับว่าจะเป็นใบรับรองของร้านเองหรือว่าถ้าเม็ดใหญ่หน่อยเราก็นิยมซื้อเพชรที่มีใบรับรองจากสถาบันตรวจสอบอัญมณีที่มีชื่อเสียงที่ไว้ใจได้นะคะก็จะมาประกอบกันอยู่แล้วเราก็สามารถเลือกซื้อจากร้านที่เขามีใบรับรองให้
ค่ะ
ค่ะดูหรือว่าถ้าเราซื้อแล้วยังไม่มั่นใจก็ลองเอาเพชรกับใบรับรองนั้นนะคะกลับไปที่สถาบันที่เขาตรวจสอบให้เขา recheck ให้ได้ค่ะ
เพราะว่าในใบ certificate เนี่ยจะมีอยู่แล้วว่ารับรองโดยสถาบันไหนเพราะฉะนั้นเอาเพชรเนี้ยกับใบรับรองเนี้ยกลับไปตรวจสอบได้
ใช่ค่ะ กลับไป recheck ได้ว่าใช่เม็ดเดียวกันหรือเปล่าเพราะว่าในใบรับรองค่ะก็จะมีระบุทั้งน้ำหนักขนาดไซส์ของเพชรความสะอาดสีคุณภาพทั้งหมดค่ะ
โอ้โหวันนี้ได้ความรู้มากเลยค่ะเพราะว่าเป็นคนชอบเครื่องประดับแล้วก็ก่อนหน้านี้แยกไม่ออกนะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างแบบที่เขาเรียกเพชรเลียนแบบกับเพชรสังเคราะห์เข้าใจมาตลอดว่าเพชรเลียนแบบกับเพชรสังเคราะห์เนี่ยกลุ่มเดียวกันแต่จนมาวันนี้คือรู้ว่า
ค่ะ ค่ะ คือจริงๆแล้วคนละกลุ่มกันค่ะ
คนละกลุ่ม โอ้ได้ประโยชน์มากเลยค่ะจากวันนี้นะคะที่เราได้พูดคุยกับแขกรับเชิญนะคะเราก็ได้รับรู้มุมมองใหม่นะคะเกี่ยวกับเพชรสังเคราะห์นะคะซึ่งปัจจุบันนี้นะคะเราก็ได้ทราบว่าคนยุคใหม่เนี่ยมีการเปิดกว้างในการที่จะยอมรับเพชรสังเคราะห์จากแลบมากขึ้นเพราะทุกคนก็ยังมีความเชื่อเหมือนเดิมนะคะว่าเพชรสะท้อนคุณค่าในการได้มานะคะแล้วก็วันนี้นะคะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะได้ทริคเล็กๆในการไปเลือกซื้อเพชรสังเคราะห์กันด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการ World Trend by KU นะคะ และขอบคุณอาจารย์เต้ยมากๆนะคะ ที่ให้เกียรติรายการค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ ติดตามรับชมรายการ World Trend by KU ได้อีกครั้งในสัปดาห์หน้านะคะ และก็เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ